ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ในเฮ้ยอยู่ในเกม X-Shot นะหรือเกมสงครามปืนเดือดนะครับ ก็วันนี้นะเราจะมาสอนเอ้ย เราอยู่ในเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเล่นนะเล่นแบบ มันๆนะพัสเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะครับ อาจจะ วันนี้ผมลงคลิปในเวลาเท่าไหร่วะ ผมเริ่มอัดหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ก็ตอนเช้านะ อะไรเนี่ย คือ Channel C O F O T V เนี่ยครับ เขาปวดหัวครับเพื่อนผมนะ เขาปวดหัวมากครับผมก็เลยแบบว่าไม่อยากให้เขาเล่นสักเท่าไหร่แต่เขาก็ยังเล่นนะ นะครับ ประมาณนี้นะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรครับไม่รู้ I don't know ครับ รับของก่อน เพชรผมก็เหลือน้อยแล้วนะฮะ โอ้มึงจะมีเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ย ร้านค้าครับ และ Sniper Action Series เนี่ย เดี๋ยวผมจะสะสมที่จะซื้อสกินนะถาวรเนี่ย สักตัวสองตัวก็ว่าไปไม่ ผมกะว่าจะซื้อพันนิดนะพันนิด นะ อาวุธนี้เจ็ดร้อยแปดนี่ถือว่าแพงนะแพงมากเลย ถ้าใครโชคดีนี่เหมือนผมรับได้อันนี้ มันนิดหน่อยใช่ป่ะ นิดหน่อยเอง กระบอกนี้กระบอกนี้แรงหมดทุกกระบอกครับไม่มีกระบอกไหนไม่แรง นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาซื้อเซ็ตของฟันนะ ที่เป็นปืนกลนะอย่างนี้ เซ็ตของฟันปืนกลนี่กี่บาทแล้ววะ หมื่นห้า เรียบร้อยครับ ไม่ใช่อันนี้ครับที่ผมจะอัปเกรด อันนี้ครับที่ผมจะอัปเกรด เยอะมากนะอ้าวมันมีให้แต่อัปเกรดอาวุธเหรอ เอ๊ะแล้วปืนกลปกติมันเป็นยังไงวะ นี่ไงครับ ท่านผู้ชมเห็นยังครับ จะแรงนิดนึงก็ว่าไปนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็บางอันมันก็อาจจะอยู่ในเอ่อในอะไรประมาณนั้นนะ ก็ว่าไปนะ วันนี้เลเวลสามสิบกับยี่สิบห้าสามสิบ โอเค ง่วงนอนชิบหายเลยมากคลิปป่านี้เนี่ย วันนี้ผมจะมาเล่นอะไรครับ ผมไม่รู้ครับผมจะมาเล่นอันนี้ ในแมป เบเจ สองสองนะ สองสองเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่เอาดีกว่าไม่เคยเล่นห้า เดี๋ยวเสร็จอันนี้นะผมจะอัดคลิปประมาณสิบห้านาทีก็แล้วกันนะอาจจะไม่ถึงก็ว่ากันไปนะครับ เยดโดโคลามาช โอ้ดูดิ เพียบเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับของเราเป็นพวกเป็นทีมอะ บางทีของเราอาจจะชนะก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ป่ะ อ่านะครับ อันนี้มันเกะกะจังเอาได้เปล่า เล่นอะไรวะไม่เคยเล่นนะเนี่ย ไม่เคยเล่นครับตรงๆ โอ้ดูดิ เก่งกันมากครับแสดงว่าผมว่า เล่นให้ดีละ ดูดิบุกกันครับอ่ะโหดมาก ได้เก็บหนึ่งแล้วเว้ย <laughs> ได้เก็บหนึ่งแต่แบบนี้ดีจัง ทำไมเขาเล่นดีจัง แม่งโหดมากครับ ปูนี่งงเลยดูปืนนี่ ไม่รอดจริงๆครับ ทีมเราก็โหดนะ แต่ว่าดูดิไปเจอกับทีมเขาแม่ง เยดโดโคล่ามาสกันเลยทีเดียวเชียวนะ โกงเปล่าปั๊มเปล่า ปืนเขาเองนะครับเราอย่าไปโทษเขานะ มีเราคนเดียวเพื่อนเราสายบุก <laughs> มั้งนะเฮ้ย ตานี้อีกแล้ว มันไม่ค่อยชินกับตานี้ด้วยนะ ทางนี้ดีกว่า โอเคเก็บไปหนึ่งแล้ว เขาให้ อาร์ พี จี ด้วยวะ ไม่เคยเล่นเลยตอนนี้ เราได้เก็บตัวเดียวเองเหรอหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยอย่าแพ้ดิ อย่าแพ้นะครับเราจะไม่แพ้ครับ สัญญาของลูกผู้ชายว่าเราจะไม่แพ้ มั้งนะ เฮ้ยทำไมทีมเราเก็บทางนี้เยอะจัง มันโดนเลย ยิงระเบิดนิดหน่อย รู้ละมึงทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้ มึงทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้ สัตว์สันดานหมามาก ทางนู้นไม่มึงมาทางนี้เถอะ เจ็ดโดโคล่ามา เดี๋ยวเราเอฟเราเอฟ เราตรงนี้ละ เฮียนั้นเราจะ ไปไหน ไม่รอด กูว่าแล้วจริงไม่รอด ทำไมเราอยู่ทีมไหนแพ้ทั้งสองดานเลยอ่ะ อะ นึกว่าจะชนะสักตา โอ้ย ผมเนี่ยงงเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ